วินัยทางการเงินกำแพงเหล็กที่โอบอุ้มความมั่งคั่ง ลองจินตนาการถึงภูเขาน้ำแข็งลูกมหึมาที่ลอยเด่นอยู่กลางมหาสมุทร ยอดของมันที่โผล่พ้นน้ำอาจดูไม่ใหญ่โตนัก แต่เบื้องล่างที่จมลึกอยู่ใต้มหาสมุทรกลับกว้างใหญ่และมั่นคงเกินกว่าที่ใครจะคาดเดา นั่นคือภาพสะท้อนของวินัยทางการเงินที่แข็งแกร่ง หากคุณคือยอดภูเขาน้ำแข็งนั้น การมีวินัยคือส่วนฐานที่จมลึกอยู่ใต้มหาสมุทร มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่เป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้คุณยืนหยัดได้อย่างมั่นคง เมื่อใดที่คุณมีวินัยทางการเงิน นั่นหมายถึงคุณกำลังสวมเกราะป้องกันให้กับเงินในกระเป๋าของคุณ ทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาจะถูกจัดสรรอย่างแม่นยำ คุณรู้ดีว่าเงินก้อนไหนคือเสบียงที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตประจำวัน เงินก้อนไหนคือเมล็ดพันธุ์ที่คุณจะหว่านลงไปในดินแห่งการลงทุน และเงินก้อนไหนคือกำแพงที่จะป้องกันยามเกิดวิกฤต คุณจะไม่ปล่อยให้ความปรารถนาชั่ววูบหรืออารมณ์ชั่วขณะมาครอบงำการตัดสินใจทางการเงินของคุณ ลองนึกภาพวอร์เรน บัฟเฟตต์มหาเศรษฐีผู้ได้ฉายา เทพยากรแห่งโอมาฮา เขาไม่ได้ร่ำรวยจากการซื้อขายหุ้นตามกระแส หรือตามอารมณ์ตลาด แต่เขารวยจากการยึดมั่นในวินัยการลงทุนอย่างเคร่งครัด เขาจะศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนจะตัดสินใจซื้อหุ้น และเมื่อตัดสินใจแล้วก็จะถือมันไว้นานหลายสิบปี ไม่หวั่นไหวกับความผันผวนระยะสั้น นี่คือวินัยที่สร้างภูเขาน้ำแข็งแห่งความมั่งคั่งให้เขาได้อย่างแท้จริง ทุกการตัดสินใจสะท้อนถึงการควบคุมตนเองและการมองการไกล ไม่ใช่แค่การทำงานหนักเพื่อหาเงินมาให้ได้มากที่สุด แต่เป็นการบริหารจัดการเงินที่หามาได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ไร้วินัยไร้ความอดทนลองนึกถึงเรือใบท่ามกลางพายุไร้ทิศทาง หากปราศจากความอดทนและความมุ่งมั่นทางการเงิน ชีวิตของคุณจะกลายเป็นเรือใบที่ไร้หางเสือและเข็มทิศ ท่ามกลางพายุโหมกระหน่ำในมหาสมุทรแห่งการเงิน เงินทองที่คุณหามาได้จะถูกลมพัดพาไปอย่างไร้ทิศทาง บางทีก็ถูกคลื่นลูกใหญ่ซัดจนพลิกคว่ำ บางทีก็หลงทางไปในวังวนของหนี้สินที่ไม่มีวันสิ้นสุด ความอดทนคือสมอเรือที่จะยึดคุณไว้ไม่ให้ลอยเคว้ง ส่วนความมุ่งมั่นคือใบเรือที่พาคุณแล่นไปสู่จุดหมาย ไม่ว่าจะเจอพายุฝนหนักแค่ไหน ถ้าคุณขาดสองสิ่งนี้ เงินที่คุณมีก็เหมือนเม็ดทรายในกำมือ ยิ่งกำแน่นเท่าไรก็ยิ่งไหลออกจากซอกนิ้วไปเรื่อยๆ ท้ายที่สุดก็จะไม่มีอะไรเหลือเลย ลองหลับตานึกถึงเหล่าคนดังที่ครั้งหนึ่งเคยร่ำรวยล้นฟ้า แต่กลับต้องประสบกับภาวะล้มละลายหรือมีปัญหาทางการเงินอย่างหนัก พวกเขาอาจจะทำงานหนัก สร้างชื่อเสียง และมีรายได้มหาศาล แต่วินัยทางการเงินกลับพร่องไป พวกเขาอาจจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินตัว ลงทุนตามกระแสโดยขาดการไตร่ตรอง หรือก่อหนี้สินที่เกินกำลัง เมื่อวันหนึ่งกระแสเงินสดเริ่มสะดุดลง หรือการลงทุนไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ทุกอย่างก็พังครืนลงมาอย่างรวดเร็ว หรือแม้กระทั่งติดหนี้สิน นั่นไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่ทำงานหนัก แต่เป็นเพราะเมื่อมีเงินแล้ว พวกเขาขาดความอดทนในการสะสมความมั่งคั่ง ขาดความมุ่งมั่นที่จะรักษาวินัยการใช้จ่าย และปล่อยให้ความต้องการในปัจจุบันบั่นทอนอนาคตทางการเงินของตนเอง เงินของพวกเขาก็เหมือนกับสายน้ำที่ไหลผ่านมือ ไม่ถูกเก็บกักไว้ในเขื่อน และเมื่อฤดูแล้งมาถึง ก็ไม่มีน้ำเหลือให้ใช้ นั่นคือบทเรียนอันเจ็บปวดจากการขาดความอดทนและมุ่งมั่นทางการเงิน สุขภาพกายและใจ ขุมพลังเบื้องหลังความมั่งคั่งที่ยั่งยืน แล้วสุขภาพกายและใจเกี่ยวข้องอะไรกับการเงิน ลองจินตนาการถึงโรงงานผลิตเงินขนาดใหญ่ โรงงานแห่งนี้ต้องการเครื่องจักรที่สมบูรณ์แข็งแรง และวิศวกรผู้มากฝีมือที่มีสมาธิและพร้อมรับมือกับทุกปัญหา สุขภาพกายของคุณคือเครื่องจักร ส่วนสุขภาพใจของคุณคือวิศวกร หากเครื่องจักรบกพร่อง หรือวิศวกรอ่อนล้าและไร้สมาธิ การผลิตเงินก็จะสะดุดลงทันที เงินทองที่คุณหามาได้อาจต้องถูกนำไปใช้จ่ายกับค่ารักษาพยาบาล หรือหากคุณป่วยหนักจนไม่สามารถทำงานได้ รายได้ก็จะหยุดชะงักลงทันที พิจารณาบุคคลอย่างโอปรา วินฟรี เธอไม่ได้เพียงแค่ทำงานหนักสร้างอาณาจักรสื่อของเธอ แต่เธอยังให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพกายและใจอย่างสม่ำเสมอ เธอเคยผ่านช่วงเวลาที่น้ำหนักตัวขึ้นลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นสัญญาณของความเครียดและปัญหาทางสุขภาพ แต่หลังจากนั้น เธอก็หันมาดูแลตัวเองอย่างจริงจัง ทั้งการออกกำลังกาย การเลือกรับประทานอาหาร และการฝึกสมาธิเพื่อดูแลสุขภาพใจ เธอรู้ดีว่าหากเธอไม่มีสุขภาพกายที่ดี เธอจะไม่สามารถทุ่มเทให้กับการทำงานได้อย่างเต็มที่ และหากสุขภาพใจไม่แข็งแรง เธอก็อาจจะตัดสินใจผิดพลาดหรือหมดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ การที่เธอมีพลังในการสร้างสรรค์และดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องยาวนานหลายสิบปี เป็นผลมาจากการที่เธอมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแกร่งนั่นเอง ทุกการลงทุนในสุขภาพของเธอ คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเป็นความสามารถในการสร้างรายได้ที่ไร้ขีดจำกัด หากคุณป่วยบ่อยๆ หรือมีภาวะเครียดเรื้อรัง คุณอาจจะเสียโอกาสในการทำงาน ขาดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และที่สำคัญที่สุดคือ เงินที่คุณหามาได้ก็อาจจะต้องหมดไปกับการรักษาพยาบาล หรือบางทีอาจจะแย่กว่านั้นคือ สูญเสียโอกาสในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับความมั่งคั่งที่คุณสร้างมา ดังนั้น สุขภาพกายและใจจึงเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้คุณมีพลังในการสร้างวินัยทางการเงิน มีความอดทนที่จะก้าวผ่านอุปสรรค และมีความมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงเป้าหมายทางการเงินที่คุณวาดฝันไว้ เพราะสุดท้ายแล้ว เงินทองก็เป็นเพียงเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ชีวิตที่ดีขึ้นนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณมีร่างกายและจิตใจที่พร้อมจะรับมือกับมัน วินัยทางการเงินกำแพงเหล็กที่โอบอุ้มความมั่งคั่ง ลองจินตนาการถึงภูเขาน้ำแข็งลูกมหึมาที่ลอยเด่นอยู่กลางมหาสมุทร ยอดของมันที่โผล่พ้นน้ำอาจดูไม่ใหญ่โตนัก แต่เบื้องล่างที่จมลึกอยู่ใต้มหาสมุทรกลับกว้างใหญ่และมั่นคงเกินกว่าที่ใครจะคาดเดา นั่นคือภาพสะท้อนของวินัยทางการเงินที่แข็งแกร่ง หากคุณคือยอดภูเขาน้ำแข็งนั้น การมีวินัยคือส่วนฐานที่จมลึกอยู่ใต้มหาสมุทร มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่เป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้คุณยืนหยัดได้อย่างมั่นคง เมื่อใดที่คุณมีวินัยทางการเงิน นั่นหมายถึงคุณกำลังสวมเกราะป้องกันให้กับเงินในกระเป๋าของคุณ ทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาจะถูกจัดสรรอย่างแม่นยำ คุณรู้ดีว่าเงินก้อนไหนคือเสบียงที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตประจำวัน เงินก้อนไหนคือเมล็ดพันธุ์ที่คุณจะหว่านลงไปในดินแห่งการลงทุน และเงินก้อนไหนคือกำแพงที่จะป้องกันยามเกิดวิกฤต คุณจะไม่ปล่อยให้ความปรารถนาชั่ววูบหรืออารมณ์ชั่วขณะมาครอบงำการตัดสินใจทางการเงินของคุณ ลองนึกภาพวอร์เรน บัฟเฟตต์มหาเศรษฐีผู้ได้ฉายา เทพยากรแห่งโอมาฮา เขาไม่ได้ร่ำรวยจากการซื้อขายหุ้นตามกระแส หรือตามอารมณ์ตลาด แต่เขารวยจากการยึดมั่นในวินัยการลงทุนอย่างเคร่งครัด เขาจะศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนจะตัดสินใจซื้อหุ้น และเมื่อตัดสินใจแล้วก็จะถือมันไว้นานหลายสิบปี ไม่หวั่นไหวกับความผันผวนระยะสั้น นี่คือวินัยที่สร้างภูเขาน้ำแข็งแห่งความมั่งคั่งให้เขาได้อย่างแท้จริง ทุกการตัดสินใจสะท้อนถึงการควบคุมตนเองและการมองการไกล ไม่ใช่แค่การทำงานหนักเพื่อหาเงินมาให้ได้มากที่สุด แต่เป็นการบริหารจัดการเงินที่หามาได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ไร้วินัยไร้ความอดทนลองนึกถึงเรือใบท่ามกลางพายุไร้ทิศทาง หากปราศจากความอดทนและความมุ่งมั่นทางการเงิน ชีวิตของคุณจะกลายเป็นเรือใบที่ไร้หางเสือและเข็มทิศ ท่ามกลางพายุโหมกระหน่ำในมหาสมุทรแห่งการเงิน เงินทองที่คุณหามาได้จะถูกลมพัดพาไปอย่างไร้ทิศทาง บางทีก็ถูกคลื่นลูกใหญ่ซัดจนพลิกคว่ำ บางทีก็หลงทางไปในวังวนของหนี้สินที่ไม่มีวันสิ้นสุด ความอดทนคือสมอเรือที่จะยึดคุณไว้ไม่ให้ลอยเคว้ง ส่วนความมุ่งมั่นคือใบเรือที่พาคุณแล่นไปสู่จุดหมาย ไม่ว่าจะเจอพายุฝนหนักแค่ไหน ถ้าคุณขาดสองสิ่งนี้ เงินที่คุณมีก็เหมือนเม็ดทรายในกำมือ ยิ่งกำแน่นเท่าไรก็ยิ่งไหลออกจากซอกนิ้วไปเรื่อยๆ ท้ายที่สุดก็จะไม่มีอะไรเหลือเลย ลองหลับตานึกถึงเหล่าคนดังที่ครั้งหนึ่งเคยร่ำรวยล้นฟ้า แต่กลับต้องประสบกับภาวะล้มละลายหรือมีปัญหาทางการเงินอย่างหนัก พวกเขาอาจจะทำงานหนัก สร้างชื่อเสียง และมีรายได้มหาศาล แต่วินัยทางการเงินกลับพร่องไป พวกเขาอาจจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินตัว ลงทุนตามกระแสโดยขาดการไตร่ตรอง หรือก่อหนี้สินที่เกินกำลัง เมื่อวันหนึ่งกระแสเงินสดเริ่มสะดุดลง หรือการลงทุนไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ทุกอย่างก็พังครืนลงมาอย่างรวดเร็ว หรือแม้กระทั่งติดหนี้สิน นั่นไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่ทำงานหนัก แต่เป็นเพราะเมื่อมีเงินแล้ว พวกเขาขาดความอดทนในการสะสมความมั่งคั่ง ขาดความมุ่งมั่นที่จะรักษาวินัยการใช้จ่าย และปล่อยให้ความต้องการในปัจจุบันบั่นทอนอนาคตทางการเงินของตนเอง เงินของพวกเขาก็เหมือนกับสายน้ำที่ไหลผ่านมือ ไม่ถูกเก็บกักไว้ในเขื่อน และเมื่อฤดูแล้งมาถึง ก็ไม่มีน้ำเหลือให้ใช้ นั่นคือบทเรียนอันเจ็บปวดจากการขาดความอดทนและมุ่งมั่นทางการเงิน สุขภาพกายและใจ ขุมพลังเบื้องหลังความมั่งคั่งที่ยั่งยืน แล้วสุขภาพกายและใจเกี่ยวข้องอะไรกับการเงิน ลองจินตนาการถึงโรงงานผลิตเงินขนาดใหญ่ โรงงานแห่งนี้ต้องการเครื่องจักรที่สมบูรณ์แข็งแรง และวิศวกรผู้มากฝีมือที่มีสมาธิและพร้อมรับมือกับทุกปัญหา สุขภาพกายของคุณคือเครื่องจักร ส่วนสุขภาพใจของคุณคือวิศวกร หากเครื่องจักรบกพร่อง หรือวิศวกรอ่อนล้าและไร้สมาธิ การผลิตเงินก็จะสะดุดลงทันที เงินทองที่คุณหามาได้อาจต้องถูกนำไปใช้จ่ายกับค่ารักษาพยาบาล หรือหากคุณป่วยหนักจนไม่สามารถทำงานได้ รายได้ก็จะหยุดชะงักลงทันที พิจารณาบุคคลอย่างโอปรา วินฟรี เธอไม่ได้เพียงแค่ทำงานหนักสร้างอาณาจักรสื่อของเธอ แต่เธอยังให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพกายและใจอย่างสม่ำเสมอ เธอเคยผ่านช่วงเวลาที่น้ำหนักตัวขึ้นลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นสัญญาณของความเครียดและปัญหาทางสุขภาพ แต่หลังจากนั้น เธอก็หันมาดูแลตัวเองอย่างจริงจัง ทั้งการออกกำลังกาย การเลือกรับประทานอาหาร และการฝึกสมาธิเพื่อดูแลสุขภาพใจ เธอรู้ดีว่าหากเธอไม่มีสุขภาพกายที่ดี เธอจะไม่สามารถทุ่มเทให้กับการทำงานได้อย่างเต็มที่ และหากสุขภาพใจไม่แข็งแรง เธอก็อาจจะตัดสินใจผิดพลาดหรือหมดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ การที่เธอมีพลังในการสร้างสรรค์และดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องยาวนานหลายสิบปี เป็นผลมาจากการที่เธอมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแกร่งนั่นเอง ทุกการลงทุนในสุขภาพของเธอ คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเป็นความสามารถในการสร้างรายได้ที่ไร้ขีดจำกัด หากคุณป่วยบ่อยๆ หรือมีภาวะเครียดเรื้อรัง คุณอาจจะเสียโอกาสในการทำงาน ขาดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และที่สำคัญที่สุดคือ เงินที่คุณหามาได้ก็อาจจะต้องหมดไปกับการรักษาพยาบาล หรือบางทีอาจจะแย่กว่านั้นคือ สูญเสียโอกาสในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับความมั่งคั่งที่คุณสร้างมา ดังนั้น สุขภาพกายและใจจึงเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้คุณมีพลังในการสร้างวินัยทางการเงิน มีความอดทนที่จะก้าวผ่านอุปสรรค และมีความมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงเป้าหมายทางการเงินที่คุณวาดฝันไว้ เพราะสุดท้ายแล้ว เงินทองก็เป็นเพียงเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ชีวิตที่ดีขึ้นนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณมีร่างกายและจิตใจที่พร้อมจะรับมือกับมัน